เอาเฮ้ยสวัสดีครับนี่ก็มาอยู่กับผมสปริงหรือว่าปิงนะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของผมนะครับผมอ่ะก็โอเคพูดแข็งๆไหมพอดีแบบหายหน้ากล้องหายแบบปุ๊ยหายหายจากหน้ากล้องไปนานนะครับก็เลยแบบพูดแข็งนิดนึงก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิปของผมวิดีโอของผมช่องของผมแล้วก็ channel ของผมซ้ำไหมซ้ำนะครับก็เอาไปว่ายินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อ่ะก็สังเกตว่าอะไรเปลี่ยนไปไหมครับแน่นอนครับที่เปลี่ยนไปครับคือทรงผมครับทะลึ่งครับไปตัดผมมาบอกหน้าม้าอยากได้หน้าม้าแบบตรงคางครับออกมาเป็นล็อกลีเฉยเลยแล้วก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแค่เอามือกวาดผมขึ้นไปข้างบนนะครับให้มันแบบมันไม่เป็นหน้าม้าก็จริงไว้แต่มันก็เปิดเหม่งไปแทนนะครับโอเคช่างมันนะครับกลับมาอยู่ที่ประเด็นของเราก็คือประเด็นของคลิปเนี้ยมันมีอยู่ที่ว่าผมไปออกช่องช่องหนึ่งมานั่นก็คือช่องของพี่แบงค์ครับใช่ครับแบงค์ปีนั่นเองนะครับผมก็คือผมไปออกช่องนั้นมาแล้วเสร็จทีเนี้ยมันมี airtime ของผมซีนอยู่มันแบบนิดเดียวอะแล้วมันมีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจำผมได้ใช่แบบเพื่อนที่รู้จักกันนะแล้วเขาก็ทักมาไอ้ปิงมึงไปออกช่องนี้หรอมึงได้ไงแบบมึงแม่งโคตร cool เลยโคตรเจ๋งเลยไอ้ปิงมึงไปทำอะไรอย่างนี้มาได้ไงคือแบบแล้วทำไมแบบไอ้ปิงทำไมไม่บอกกูมึงไปทำอย่างนี้ก็คือที่ผมไม่บอกอ่ะผมไม่มีคนถามครับผมเลยไม่ได้บอกนะครับผมก็หลายๆคนก็จะทักว่าผมเป็นทีมงานช่องพี่แบงค์หรือเปล่าก็ขอบอกไว้เลยครับว่าคลิปนั้นอ่ะผมเป็นผมทั้งถ่ายทั้งตัดแต่คลิปอื่นอ่ะที่ผมไม่ได้ไปถ่ายแล้วก็ไม่ได้ตัดคือคลิปอื่นผมไม่ได้เป็นนะครับผมเข้าใจไหมคือผมไม่อยากให้มี feel ที่แบบเดินไปเฮ้ยกูทำงานกับพี่แบงค์นะเว้ยเฮ้ยเนี่ยช่องแบงค์ปีกูรู้จักนะเว้ยคือมัน feel มันเหมือนแบบเด็กกระโปรงอ่ะเข้าใจว่าผมไม่ไม่ไม่อยากได้ feel นั้นไม่อยากให้แบบทุกคนได้แบบเห็นผม feel นั้นออกไปมันมันมันดูไม่ดีนะครับผมก็คลิปวันนี้เราก็เลยจะมาทำแบบสิ่งที่แบบผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วไม่ค่อยมีคนทำใน YouTube นั่นก็คือเปิดไทม์ไลน์การตัดต่อครับผมโอเคไทม์ไลน์การตัดต่อคืออะไรนะครับผมมันก็คือว่าคลิปนี้เราทำอะไรบ้างนะครับก็คือคลิปเนี้ยเราไปถ่ายใช่ไหมพี่แบงก์ก็นัดมันถ่ายไปไปก็ไปเจอพี่ซิมเป็นคลิป drift รถนะครับของสปอนเซอร์คลิปนี้คือ Vida Collagen นะครับผมใช่ไหมใช่แหละครับผมก็เราก็ไปถ่ายกันคือ part ถ่ายผมจะไม่พูดเยอะเพราะว่าก็แค่พี่แบงค์นัดไปถ่ายแล้วก็ถ่ายนะครับซึ่งจริงๆมันเหนื่อยแต่เราไม่มีเบื้องหลังของคลิปตอนถ่ายนะครับเราเลยจะไม่พูดของ part ที่ไปถ่ายนะครับเราจะมาพูดถึง part เบื้องหลังอ่ะโอเคนะครับก็วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะ part ของ post production กันนะครับก็คือมัน production มันก็มี สาม พี แล้วก็จะไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกันก็คือเราจะมาดูของเบื้องหลังก่อนที่เราจะปล่อยคลิปนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับโปรแกรมที่เราใช้ตัดต่อนะครับคือ Adobe Premiere Pro นะครับก็ซื้อของแท้เลยนะครับดีกว่าแน่นอนนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเราเปิด Premiere Pro กันก่อนคือคลิปนี้เราจะมาเปิดแบบไทม์ไลน์การตัดให้ดูนะครับว่ากว่าที่ทุกคนจะได้ดูเป็นคลิปอะเราต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งวิดีโอใน part ตัดนะไม่รวม part ถ่ายก็เราจะให้ดูแบบผ่านๆนะครับแบบแบบไม่เจาะลึกอะนะครับเพราะเราจะไม่ได้มาแบบสอนตัดต่อหรือมาเราจะแค่เปิดให้ดูว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมอันดับแรกเปิด Premiere Pro ครับแล้วเข้าไปที่คลิปที่เราจะทำนะครับชื่อไฟล์ว่าอะไรวะหาไฟล์ไม่เจอแป๊บนึงนะโอเคคือเอาจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี่ยผมอัดไปแล้วเมื่อวานแต่ทีเนี้ย โอ บี เอส มีปัญหาอัดไปแล้วมันไม่เต็มจอก็เลยต้องอัดใหม่นะครับผมก็อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดของคลิปที่เราตัดนะครับผมให้ดูแค่นี้แหละ อ่ะหยอกหยอกไม่ใช่นะครับโอเคเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับของคลิปนี้นะครับคลิปนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไทม์ไลน์การตัดหลายๆคนจะบอกว่าทำไมมันถี่จังหลายๆคนก็จะบอกมันน้อยใช่ไหมบางคนจะบอกพอดีแล้วคือมันแล้วแต่คนเว้ยแล้วแต่ช่องคืออันเนี้ยสำหรับผมผมคิดว่ามันปานกลางครับไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะครับบางช่องอย่างช่องพี่เก๋ถ้าใครเคยเห็นแบบผมเคยเห็นเขาเปิดอะเยอะกว่านี้อีกช่องพี่บี้ก็คือแบบเยอะกว่านี้มากนะครับอันนี้คือแบบปานกลางนะการตัดต่อเนี่ยคือเราเอาฟุตดิบมาครับแล้วก็ก็คือขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอาฟุตดิบมาเรียงก่อนฟุตดิบคืออะไรนะครับอันนี้คือฟุตดิบนะครับนี่ฟุตดิบก็คือแค่ไฟล์วิดีโอแหละเราเรียกกัน footage นะครับหรือฟุตดิบคือฟุตที่ยังไม่ได้ตัดนะครับก็คือจะเป็นวิดีโอแล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่มีอะไรนะครับผมก็ความยาวถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องขอโทษด้วยนะคือ <laughs> ผมไม่ได้เก่งอธิบายขนาดนั้นนะครับผมเราก็เอามาย่อยรวมกันนะครับย่อยคำว่าย่อยของผมคือคัด dead air ออกส่วนที่เราไม่ใช้ออกซีนที่เราไม่ใช้ออกนะครับแล้วก็แค่เอามาต่อรวมกันนี่แหละครับคือตัดต่อแบบ basic เลยนะครับอ่ะคือหลายๆคนก็จะถามนะครับว่าทำไมคลิปนึงมันดูแบบมันมีแบบอะไรไม่รู้ลายตาไปหมดเลยนะครับคือไอ้พวกเนี้ยมันคือวิดีโอครับอ่ะมันคือวิดีโอจริงอ่ะเดี๋ยวลอง run ดูนะปุ๊บ
เพื่อนมาเลยตอน เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเรามานั่งรอตอนนี้เราอยู่แถว
เห็นไหม มันคือวิดีโอนะครับผมก็มันก็คือวิดีโอแหละแต่เส้นเนี่ยมันคือเหมือนแบบเส้นแบ่งเหมือนเอาวิดีโอมาต่อกันอะคือหลายคนก็จะงงเอาเวลาถ่ายถ่ายกันจิ๊ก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 อย่างนี้เราก็มาแบบเรียงกันหรอแบบวิดีโอเราวีหรอไม่ใช่นะครับคือบางทีเราถ่ายเราลากยาวไปเลยเว้ยแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็มาตัดตัดออกนะครับคือตัดตัดอะไรออกบ้างก็คือเนี่ยอันนี้มันคือเส้นการตัดทั้งนั้นเลยเว้ยสมมุติอันเนี้ยคือวิดีโอปกติใช่ปะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเรา
เราไม่อยากได้ part ที่พี่แบงค์พูดตรงนี้เราก็แค่ ปุ๊บ ออกไปตรงนี้ก็จะหายแล้วก็แค่เอาตรงเนี้ยมาต่อกับตรงนี้นะครับแค่นี้นี่คือการตัดต่อแล้วแล้วถามว่าเอาออกทำไมเอาอะไรออกนะครับสิ่งที่เราเอาออกนะครับก็จะมีพวก dead air แล้วก็ซีนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ dead air คืออะไร dead air เป็นสิ่งที่ทุกคนมีในชีวิตประจำวันครับ dead air คือจังหวะ stun ในการพูดอะสมมติคนเราไม่สามารถถึงผมว่าเป็นคนพูดเร็วก็จริงว่าแต่ผมไม่สามารถพูดแบบตลอดเวลาได้เว้ยแต่หลายคนจะงงว่าทำไมใน YouTube เขาพูดติดกันจริงๆคืออันนั้นอะเขาเอา dead air ออก dead air คือแบบสมมติผมพูดอยู่แล้วผมพักหายใจ ตรงที่เงียบอะคือ dead air กับบางทีพูดไปแล้วคิดเว้ยแบบหยุดนึกคิดแป๊บหนึ่งอะมันจะมีช่วงที่เราเงียบอะอันนั้นก็คือ dead air เว้ยเราต้องเอาออกเพื่อไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อหลายๆคนจะบอกว่าไม่เอาออกได้ไหมไม่เอาออกก็ได้ครับแต่เอาออกมันก็จะประหยัดเวลาคลิปลงไปแล้วมันทำให้คลิปดูแบบดูกระชับขึ้นนะครับก็ถ้าไม่เห็นภาพก็ลองอัดคลิปตัวเองพูดใส่กล้องก็ได้ครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี้ยพูดพูดไปแล้วก็ลองมานั่งคัด dead air ออกมันก็คลิปมันก็จะล่นไประยะหนึ่งแล้วมันก็จะดูแบบกระชับขึ้นมันจะดูแบบกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับตัวคลิปก็เนี่ยครับคือการตัดเราก็ตัด part ที่ไม่จำเป็นกับตัด dead air ออกก่อนนะครับแล้วก็แบบหรือบางทีพูดผิดอะไรเงี้ยเราก็ตัดตัดออกไปก็ได้ครับไม่จำเป็นหรือบางทีพูดซ้ำแบบพูดแล้วแล้วตอนหลังก็พูดอีกเนี่ยเขาเรียกพูดซ้ำเราก็ตัดเอาที่มันดีที่สุดคือก่อนที่เราจะตัดได้เราต้องดูคลิปทั้งหมดก่อนนะครับเน้นว่าพยายามดูให้ละเอียดนะคือคลิปเนี่ยผมไปถ่ายด้วยผมเลยไม่ค่อยได้ดูละเอียดมากนะครับผมก็ก็ถามว่าทำไมต้องดูคือบางทีอะครับเวลาพี่แบงค์พูดอะพูดซ้ำเหมือนสมมติพูดขายตอนเปิดคลิปแล้วก็ไปพูดขายตอนจบคลิปอีกอะปรากฏปรากฏว่าเราตัด dead air ช่วงแรกทิ้งไปแล้วแล้วก็ไปตัดตัดไปเรื่อยๆพอถึงข้างหลังปุ๊บเราก็อุ้ยเจอขายเหมือนกันแล้วปรากฏว่าไปเจอซีนข้างหลังปรากฏซีนข้างหลังพี่แบงค์พูดขายดีกว่าเราก็จะเสียเวลาตัดช่วงแรกไปเพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นก็เลือกซีนที่แบบเราจะใช้ดีๆก่อนนะครับแล้วค่อยตัด dead air โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกฟังอธิบายยาวไหมก็จะยาวแค่ขั้นตอนแรกแหละ มั้งถามว่ากินเวลาไหมก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะถ้าเอาออกก็ถ้าคลิปคลิปมันชั่วโมงกว่าเราก็คือเราต้องตัดสินใจไว้ว่าเราจะเอา part ไหนออกแค่ dead air ออกมันก็ออกไปแค่ส่วนหนึ่งอะเราต้องเอา part ที่มันจำเป็นออกไปด้วยก็ค่อนข้างเยอะจากชั่วโมงกว่าอ่ะคลิปในชั่วโมงกว่าใช่ลดเหลือมา ยี่สิบ นาทีก็ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราเอา dead air ออกไปแล้วนะครับเราก็จะมาใส่สิ่งที่เรียกว่า subtitle ครับผมสิ่งนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ editor หลายคนเกลียดนะครับแล้วผมเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบไม่ได้ไม่ชอบดูไม่ชอบอ่านนะไม่ชอบใส่ครับคือมันมันปวดหัวมันเหนื่อยอะคือแบบบางช่องอะอย่างช่องพี่แบงค์อะผมจะไม่ได้ใส่ทุกอันนะครับคือผมจะใส่แค่แบบซีนที่เน้นอารมณ์ไว้แต่บางช่องเขาต้องพิมพ์ทุกคำพูดอะอันนั้นคือแบบโคตรเหนื่อยผมแบบผมยอมรับเลยว่ามันแบบแล้วบางคลิปแบบยี่สิบกว่านาทีสามสิบกว่านาทีอย่างเงี้ยแล้วเขาใส่หมดคือแบบโคตรสุดยอดอะคือให้ผมมานั่งทำผมก็แบบไม่อยากทำอะมันเหนื่อยอะถามว่าซับไตเติลช่วยอะไรซับไตเติลนะครับข้อดีของมันคือมันช่วยสำหรับบางซีนที่แบบพูดเสียงเบาหรือมีเสียงรบกวนอื่นมันทำให้คนอ่านซับได้นะครับแล้วก็แบบแปลภาษาก็ได้บางทีเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วก็แปลนะครับหรือบางทีมันเอาไว้ช่วยแบบเน้นย้ำอารมณ์เว้ยอย่างแบบกรณีที่อ่ะอย่างเนี้ยซีนที่พี่ซิมพูดอย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหม drift คือการควบคุมความเสียหลักนะครับก็คือแบบบางทีคนเรามันไม่ได้จำเว้ยบางทีการที่เราเห็นตัวหนังสือมันจะทำให้เราซึมซับเข้าไปได้ได้ดีมากกว่าการที่เราฟังผ่านๆนะครับผมการอ่านมันก็จะช่วยทำให้คนแบบอ๋อ drift มันคือการควบคุมความเสียหลักหรือบางทีอ่ะอย่างเนี้ยซีนที่ พี่ซิมลงไปวิดพื้นนะครับ อันเนี้ยผมก็ใส่ซับไปว่าท่าประจำแบงค์นะครับ คือท่าประจำของพี่แบงค์คือวิดพื้นไว้ก็ใส่ไป คือซับอะมันมีประโยชน์ตรงที่นอกจากจะให้แบบคนรู้ว่าเราพูดอะไรมันสามารถอธิบายการกระทำของซีนนั้นๆได้ด้วยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันมันก็จำเป็นแหละ แต่ผมแค่ไม่ชอบใส่มันเท่านั้นเองนะครับผม โอเค หลังจากใส่ซับแล้วนะครับผมสิ่งต่อมาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะซับคือบางคลิปมันไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ก็ได้ หรือว่า อันนี้ก็อาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ บางคนที่ตัดอะแต่มีก็ดีนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างจำเป็นเลยนะครับคือซาวครับซาวผมจะแบ่งเป็นซาวสองประเภทนะครับคือ sound background กับ sound effect อันเนี้ยคือแบ่งจะแบ่งเป็นสองประเภท อันนี้คือ sound sound background ฟังนะ
มีน้ำมีนวลลด
ได้ยินไหมไม่ได้ยินหรอกเพิ่มเพิ่มให้ ปุ๊บ
สิวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสทำงานเลยนะมันออก
เห็นปะได้ยินปะได้ยินนะ คือมันจะเป็นการเพิ่มให้แบบวิดีโอมีอรรถรสวิดีโอดูไม่จืดชืดไปนะครับประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า sound effect ครับ sound effect มีไว้ทำอะไรมีไว้ประกอบฉากครับเหมือนแบบฉากที่ตีอย่างเงี้ยก็ใส่แบบ อ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างฉากพี่ซิมเด้าท่อนะครับอ่ะเนี่ยฉากนี้ปึ๊บปึ๊บเห็นปะพอใส่ไปแล้วมันจะมีเสียงแบบวุดให้ดูเหมือนแบบเหมือนมีเสียงของการขยับเหมือนแบบโบกมือก็แบบ ได้ใส่ไปมันจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการดูนะครับผมแล้วก็มันช่วยจริงๆลองใส่ดูนะครับหรือแบบหรือแบบเสียงอะไรตบมุกก็ได้มันก็อันนี้จะซับผิดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดผิดพลาดกันของผมคลิปนี้นะครับแล้วก็ คือหลังจากที่ทำอะไรเสร็จผมก็จะมาดูว่าคลิปมันตกแต่งอะไรเพิ่มได้อีกนะครับก็อันนี้คือขั้นตอนอ่ะไม่จำเป็นต้องทำตามผมนะแล้วแต่ใครสะดวกเลยทำยังไงก็ได้นะครับผมก็มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ช็อตครับอันนี้นี่ตรงนี้ดูปุ๊บ
เรายังไม่ได้ไปใหญ่ๆในโลก
เห็นปะตอนที่พี่ซิมทำมือเงี้ย คือผมใช้เทคนิคที่มันแบบไม่ใช่เทคนิคอะมันคือการจัด motion ของจอให้เหมือนแบบเลื่อนตามอะเข้าใจว่าแบบเลื่อนแบบวุดวุดอย่างเงี้ยตอนทำมืออ่ะส่วนอีกตรงหนึ่งก็คือตรงนี้ปุ๊บดูอ่ะตรงที่พี่แบงค์ปาดแบบปาดตะกล้องไงอ่ะดู เนี่ยเห็นนะเราสามารถขยี้เอฟเฟกต์ได้ใส่ sound ใส่แบบ เนี่ยมันก็ช่วยให้วิดีโอดูมีแบบอรรถรสขึ้นนะครับแล้วประมาณนี้นะครับหลักๆเลยก็ใส่แค่นี้มันก็ดูแบบดูมีสีสันแล้วนะแต่ถ้าอยากให้เพิ่มสีสันไปมากกว่านั้นอีกก็เรามาดูตรงนี้ครับอ่ะนี่นี่นี่อย่างที่พี่ซิมพูดเลยนะเราสามารถใส่เอฟเฟกต์นี่ได้ มันมันเป็นแบบ Speed Anime Line นะครับเป็นแบบใช้ในอนิเมะส่วนมากนะครับคืออันเนี้ยผมใส่ไว้แบบตอน drift รถผมก็ใส่ไว้เยอะนะอันนี้นี่อันนี้อันนี้ก็มีนะอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบอันนี้คือการที่แบบเห็นว่าเราก็แปะหน้าพี่ซิมให้ใหญ่กว่าหน้าพี่แบงค์นะครับแล้วก็มีแบบเออ คือเนี้ยเราก็ใช้แต่เราใช้เป็นแบบแนวนอนใช่แต่แบบอีกอันนึงเลยใช้เป็นแบบแบบให้มันเข้ามาทุกทิศทุกทางคือมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มันก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งแล้วก็มีอะไรอีกนะครับที่ทำก็มีอันนี้อ่านี่อันนี้หลายๆคนน่าจะแบบชอบมากผมว่าเด็กๆก็น่าจะชอบผมยังชอบเลยมันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์แบบซูเปอร์ไซย่าดูนะ เห็นปะ มันคือสายฟ้ามันเป็น Element Effect อะสามารถไปหาโหลดได้นะครับหรือซื้อก็ได้ที่เว็บอะไร Envato อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับผมแต่อันนี้ผมได้มาสักพักแล้วก็เลยใช้ยาวคือเนี่ยผมพยายามใช้เยอะมากมันไม่ได้มีแค่นี้นะอย่างอันเนี้ยเราก็ใส่มันดูน่ารักขึ้นไม่ได้อย่างอันเนี้ยเป็นซีนที่พูดถึง พี่ซิพี่พี่พิมพ์แฟนพี่ซิมนะครับอ่ะเราก็ใส่แบบหัวใจแบบว่า in love มีความรักนะครับผมก็แล้วแต่เราจะแบบ create เลยใส่ยังไงก็ได้นะครับผมก็นี่แบบใส่สายฟ้าเข้าไป อ่ะนี่ก็เป็นเหมือนแบบสายไฟเข้าไปให้ดูให้ดูแบบร้อนแรงนะครับให้ดูแบบเหมือนแบบไฟออกมาจากท่อซึ่งจริงๆไม่ใช่คืออันเนี้ยมันสามารถไปเล่นต่อได้ใน After Effects ได้ก็แบบอย่างอันเนี้ยผมเล่นผมเปลี่ยนสีเห็นนะผมเปลี่ยนสีพวกแบบ element ต่างๆนะครับพี่ซิมจะบอกพร้อมไหมนะครับมันเหมือนแบบฮึกเหิมอะผมก็ใส่ไฟเข้าไปปึ้งหรือบางทีเราใช้กับฟอนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูอันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้มันแบบสายฟ้า drift แบบเทพเจ้าธอร์นะครับเป็นแบบสายฟ้า ลงมาสองข้างซาวก็ไปเลือกเอานะครับก็พยายามให้มัน match กับเอฟเฟกที่เราใส่แล้วก็ sound background หลายคนจะถามว่าผมโหลดจากไหนผมโหลดจาก YouTube Audio Library ครับเป็นซาวที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับของ YouTube เขาแบบสามารถให้คนโหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็พยายามหาซาวที่ไม่ติดลิขสิทธิ์กันนะครับหรือก็ซื้อก็ได้ครับซาวมันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับผมเข้าไปซื้อได้ฟอนต์ก็เหมือนกันครับฟอนต์ก็สามารถไปหาโหลดหาซื้อกันได้นะครับผมตามเว็บอะไรมีเยอะแยะไปหมดเลยพยายามเอาฟอนต์ที่รองรับภาษาไทยนะครับก็ไปหาโหลดกันได้นะครับก็มากลับมาที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมคือเอฟเฟกต์อะเราไม่จำเป็นต้องใช้กับพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกพวกแบบพวกตกแต่งเดี๋ยวเราใช้กับฟอนต์ก็ได้เอออย่างเช่นตรงนี้อ่านี่นี่เอฟเฟกต์อย่างเนี้ยเราใช้กับอย่างนี้ก็ได้นี่เห็นไหม มีควันขึ้นมาข้างหลังนิดนึง เห็นนะเอออย่างนี้ก็ได้แล้วก็มีซีนนี้ซีนนี้ถ้าจะไม่ผิดก็ใช้โอ้คนนี้หล่อเนี่ยคนนี้หล่อมากโตโตโตอีกหน่อยอีกหน่อยดังเลยคนนี้จะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากนะครับคนนี้อีกหน่อยดังคนนี้หล่อหล่อหล่อมากนะหล่อกว่าเจ้าของช่องอีก <laughs> หยอกหยอกนะครับโคตรหลงตัวเองเลยอ่ะอย่างนี้ก็มันจะมีแบบใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับเนี่ยนะใส่กับฟอนต์ไปนะครับรอบนี้สวยๆอะไรเงี้ย อ่าเห็นนะ ใส่ไปนะครับ อ่าเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวแม่งกระเด็นก็ใส่ได้นะครับมันมันใส่ได้หมดนะครับแล้วก็มีอย่างอีก part หนึ่งคือตรงไหนวะตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงอันนี้เป็นตรงที่ผมหน้าหน้าโคตรแย่เลยแต่คนนี้แม่งหล่อนะเว้ยจริงๆอีกหน่อยมันจะดังคือคือมันหล่อมากเว้ยจริงๆคนนี้แบบหล่อกว่าเจ้าของช่องไงดูดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลงคุยโคตรหลงตัวเองเลยนะครับหยอกหยอกหยอกเนี่ยเห็นไหมเราสามารถใส่กับอ่าอันนี้ได้เห็นไหมแบบรอบนี้สวยๆเงี้ยก็ใส่ฟอนต์เข้าไปได้นะครับให้มันแบบเออดูดูนี่นิดนึงปุ๊บนิดนึงแล้วก็แบบตรงนี้ก็ใส่แบบอ่านี่แล้วตรงนี้ก็แบบใส่เอฟเฟกต์ไฟไป ปิ้งนะครับผมเออประมาณนี้ก็ก็คือคลิปนึงมันก็ประมาณนี้แหละผมไม่ได้ทำอะไรเยอะไปมากกว่านี้แล้วก็แบบมีใส่อ่าคือเราก็ตัดตรงที่แบบเราคิดว่ามันน่าสนใจมาใส่เป็นไฮไลท์นะครับอันนี้คือเราก็ตัดตรงที่เราสนใจมาใส่เป็นไฮไลท์แบบว่าคลิปนี้จะเจออะไรถามว่าผมสนใจกับไฮไลท์ไหมผมเป็นคนที่ไม่ได้อะไรกับไฮไลท์อยู่แล้วแต่คนส่วนมากเขาอยากรู้ว่าในคลิปมันมีอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับพี่แบงค์บอกให้ใส่เราก็ใส่ครับคือจริงๆเมื่อก่อนผมไม่ค่อยใส่ผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เออนี่นี่นี่ลืมลืมพูดเรื่อง
ตัวเนี้ยมาดีโคลส
transition สำคัญมากครับ transition คืออะไรคือคือพวกนี้ครับเห็นปะนี่นี่นี่คือตรงนี้สมมุติแบบเปลี่ยนฉากฟึบเห็นปะวิดีโอมันจะค่อยๆเลื่อนอันนี้เขาเรียกว่า transition สำคัญมากๆนะครับในการตัดต่อวิดีโอมันแบบสมมุติเราถ่ายวิดีโอแบบโง่ๆเลยถ่ายมาถ่ายคลิปท่องเที่ยวถ่ายอะไรได้ถ่ายมาโง่ๆแล้วไม่ใช่ใช้คำไม่ดีถ่ายมาแบบปกติอ่ะถ่ายแบบปกติแล้วกันถ่ายแบบใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเลยเว้ยถ่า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 ยไปใช่ไหมสมมติเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราวิดีโอมาตัดเรียงกันใส่เพลงแล้วรู้สึกแล้วเรารู้สึกว่ามันมันน่าเบื่อเราก็สามารถใส่สิ่งที่เรียกว่า transition ไปได้ครับมันจะทำให้วิดีโอเราดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับซึ่งผมก็ใส่เกือบทั้งคลิปเลยนะถ้าดูดีๆอ่ะอย่างตรงนี้ก็มีใส่นิดนึงเห็นนะเออตอนต้นคลิปก็มีทรายนะครับนี่ตรงนี้ก็มีทรายฟรุตอีกนิดนึงเห็นนะแต่มันมันจะเร็วมากจนมองไม่เห็นเว้ยถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจมองเห็นนะคืออันนี้ถามว่าไปโหลดจากไหนพี่มันไม่ต้องโหลดครับนี่คลิกมาที่เอฟเฟกครับแล้วก็นี่ครับ video transition นะครับเลือกเลยครับจะเอาแบบไว้เอาแบบสไลด์อะไรมีหมดแค่ลากมาใส่แค่นั้นอ่ะแล้วมันก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่เรียกว่า transition เหมือนกันแต่เป็น transition ของเสียงนะครับมันคือ audio transition ครับคืออันนี้มันก็คือแบบเออเราสามารถไปเลือกกันได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบให้มันปรับแบบไหนนะครับมันช่วยอะไรสมมติเพลงอ่ะบางทีเรามันจะมีบางช่วงที่เพลงต้องดังใช่ไหมแล้วช่วงเพลงต้องเบาถ้าสมมุติเราแบบดังเลยแล้วมาเบาอ่ะมันก็จะแบบแข็งๆดูไม่ธรรมชาติแต่ถ้าเราใส่ transition ไปสมมติตรงเนี้ยเพลงดังใช่ไหมเราค่อยๆอ่ะมันก็จะไหลมาเบาเว้ยอ่ะดูใหม่ที
อย่าลืมปล่อยพวงมาลัยอย่าลืมปล่อยพวงมาลัย
อ่ะบู๊เห็นไหมบู๊ค่อยๆไหลมาเบานะครับดังมาเบาคือมันช่วยได้ทำให้วิดีโอดูแบบดูดีขึ้นนะครับมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับก็คือประมาณนี้แหละก็จะมีแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้หน่อยครับแล้วแต่คนเลยที่เหลือคืออันนี้เป็นขั้นตอนผมก็เรามาว่ากันที่เรื่องแบบสีฟอนต์ของผมแล้วกันสีฟอนต์คือแบบผมจะแบบสีใครสีมันเลยนะจะได้รู้ใครพูดอย่างพี่ซิมคลิปเนี่ยผมใช้เป็นสีม่วงเพราะสีช่องคิวเทลป้าเป็นสีม่วงแบบโลโก้เขาอะแล้วก็ของพี่แบงค์ผมใช้สีฟ้าเพราะเป็นสีประจำช่องพี่แบงค์พี่ซุงผมก็จะใช้สีพี่ซุงอยู่ไหนวะพี่ซุงผมจะใช้สีส้มเพราะว่าส้มผมมองว่ามันสวยดี นะ <laughs> ครับก็เลยแบบเออพี่ซุงใช้สีนี้ไปแล้วกันส่วนของผมผมชอบสีเขียวอันนี้คือสีที่แบบแบบเป็นแบบ จี เอ็ม Game Master พูดนะครับแบบเป็นคนตัดต่อไงเป็นคนพูดก็จะใช้สีเขียวเป็นแทนสีพูดผมนะครับเพราะไม่ใช่เลยผมชอบสีเขียวคือผมจะใช้สีเขียวเป็นหลักเลยสีของผมเพราะผมชอบสีเขียวไม่มีอะไรเลยนะครับก็สีเขียวจะแทนคนตัดต่อนะครับแล้วก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตอนจบก็ใส่ end credit ไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็หลายๆคนจะถามว่าอ้าวพี่แล้ววิดีโอที่มันขึ้นตรงนี้ล่ะเนี่ยตรงนี้มันจะมีวิดีโอขึ้นใช่ไหมถ้าไปอัพใน YouTube แล้วคือมันต้องไปเพิ่มใน YouTube ครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะคือถ้าสมมุติเรา add วิดีโอเข้าไปตรงเนี้ยมันก็ add ได้แหละวิดีโอมันก็จะ run แหละคือมันจะมี บางคนที่ทำว่าแบบสมมุติเขากำหนดไว้แล้วว่าอยากให้ดูคลิปต่อไปเป็นอะไรแบบดูตอนต่อไปหรือแบบตอนก่อนหน้าแบบที่ละครไทยจะทำเขาก็จะตัดเป็นวิดีโอเล็กๆมาแล้วก็แปะลงไปตรงนี้เป็นแบบตอนต่อไปตรงนี้ตอนก่อนหน้าตรงนี้แล้วก็ไปคลิกลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับให้ใส่ใน YouTube แต่บางทีถ้าแบบอย่างช่องพี่แบงค์อ่ะจะไม่ได้ทำอย่างนั้นจะแค่ใส่อย่างนี้แล้วก็ไปใส่คลิปใน YouTube เลยซึ่งผมว่ามันดีกว่าตรงที่มันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเราตัดแปะไปเลยอย่างเงี้ยมันจะอยู่แบบถาวรนะครับมันจะแบบคือถ้าจะเปลี่ยนมันมันวุ่นวายมันต้องแบบมานั่งตัดใหม่อีกทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาก็ประมาณนี้นะครับการตัดของผมเดี๋ยวเรามาดูจุดผิดพลาดกันนะครับอ๋อเดี๋ยวนี่ลืมแล้วก็ใส่โลโก้ลงไปด้วยเป็นลายน้ำของช่องนะครับเผื่อใครก๊อปไปลงไงถ้าจะเอาไปลงคือถ้าไม่อยากติดโลโก้คุณก็ต้องก๊อปไปแบบเนี้ยมันก็แบบตัดตรงนี้ออกปุ๊บตัดตรงนี้ออกทีปุ๊บมันก็แบบคลิปมันก็จะเล็กมากๆนะครับก็คือใส่เป็นลายน้ำให้รู้ไว้ว่าอันนี้ของช่องพี่แบงค์นะอย่าก๊อปไปลงเหมือนช่องสามที่ต้องใส่โลโก้ช่องหลายคนก็จะถามว่าใส่ทำไมนะใส่ให้รู้ว่านี่คือวิดีโอของช่องไหนไงก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้เก่งเรื่องอธิบายขนาดนั้นนะครับผมก็ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบนะครับผมก็มันก็จะมีคนถามว่าแล้วทำไมไม่สอนตัดต่อไปเลยทำอย่างนี้คือผมสอนนะไม่ค่อยรู้เรื่องพูดเนี้ยผมยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจริงๆแล้วก็แบบคือสอนอะผมรู้สึกว่าคนสอนตัดต่อด้วย Premiere Pro ใน YouTube มันมีเยอะมากแล้วมากๆแล้วอะทั้งแบบฝรั่งทั้งคนไทยอะซึ่งแบบเออสามารถไปดูคนอื่นที่แบบเขา <laughs> น่าจะมีแบบพูดรู้เรื่องบ้างนะใน YouTube อะมีอยู่แล้วแหละก็คือผมก็เลยรู้สึกว่าผมทำไปก็แบบไม่ใช่ทุกคนจะมาดูผมอะแล้วมันมันมันแบบไม่รู้จะสอนอะไรสอน Basic Two พวกนี้เหรอมันก็แบบอ่ะ Basic Two มันก็แบบคลิปเดียวมันก็จบแล้วเว้ย Basic Two แล้วสอนอะไรคือแบบอยากให้เป็นอารมณ์ถามเนี่ย ดี เอ็ม มาถามดีกว่าว่าตรงเนี้ยถ้าจะแบบจับ motion อย่างนี้หรือแบบจะใส่เอฟเฟกต์เนี้ยทำยังไงเอออย่างนั้นนะผมตอบให้ได้ผมตอบแบบตัวต่อตัวให้ก็ได้แบบ ดี เอ็ม มาถามนะครับไม่ใช่แบบถ้าแบบสอนมันคือไม่รู้จะสอนอะไรคือ Premiere Pro มันเยอะแบบเยอะมากๆแล้วอะเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆว่าคือแบบคือแบบลูกเล่นมันเยอะมากอะมากแบบมากจริงๆเว้ยแบบเล่นได้เยอะมาก Premiere Pro ก็เลยไม่รู้จะสอนอะไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าๆๆๆๆๆอย่าลืมกด sub นะไปละบ๊ายบายปิดแบบพี่แบงค์